ตำรวจคนหนึ่งเห็นเด็กน้อยกำลังนั่งเหงาๆอยู่หน้าบ้านคนเดียวจึงได้เดินเข้าไปถามเอ๊ะหนูมาทำอะไรตรงนี้หนูอยู่กับใคร เด็กจึงตอบว่าอยู่กับครอบครัวครับตำรวจจึงถามต่อแล้วครอบครัวอยู่ไหน เด็กจึงตอบว่าอยู่กับหนูไง ตำรวจขำอันนั้นน่ะรู้แล้วอยู่ไหนล่ะเด็กจึงตอบว่าอยู่ด้วยกันตำรวจได้ฟังก็กุมขมับบ้านหนูอยู่ไหนเนี่ยเด็กชายก็ตอบข้างบ้านเพื่อนครับตำรวจก็ถามต่ออ้าวแล้วบ้านเพื่อนหนูล่ะอยู่ไหนเด็กหันมามองหน้าตำรวจแล้วพูดว่าถ้าบอกแล้วจะเชื่อไหมตำรวจชักรำคาญเอาน่าลองบอกมาก่อนเด็กชายจึงตอบว่าอยู่ข้างบ้านหนูไง สิ้นเสียงเด็กชายตำรวจก็ลุกขึ้นแล้วเดินจากไปในทันที หญิงสาวคนหนึ่งเห็นเต่าเดินอยู่ริมถนนเกรงว่าจะได้รับอันตรายเธอจึงได้พาเต่าขึ้นรถพาไปปล่อยลงที่บ่อน้ำใกล้ๆพร้อมยกมือขึ้นอธิษฐานขอผลบุญแห่งการกระทำดีนี้ส่งผลให้ลูกช้างได้พบกับความสุขความเจริญด้วยเถิดในขณะที่ทางด้านเต่าน้อยนั้นเมื่อถูกปล่อยแล้วมันก็ชะเง้อมองหญิงสาวพลางน้ำตาไหล ปลาดุกเห็นจึงว่ายมาถามอ้าวว่าไงล่ะเต่ากลับมาทำไมอีกเต่าน้อยได้แต่ถอนหายใจ ก็นางผู้หญิงคนนั้นน่ะสิข้าใช้เวลาเดินจากบ่อนี้กลับบ้านมาเกือบ2 วันจะถึงบ้านอยู่แล้ว นางก็ดันพาข้ากลับมาที่เดิมเฉยเลย สามีกลับมาจากที่ทำงานด้วยความเครียดเขาขอตัวไปอาบน้ำและเข้านอนในทันทีและแล้วในคืนหนึ่งภรรยาอารมณ์ดีก็ขึ้นไปบนเตียงแล้วค่อยๆนวดให้ สามีจะได้ผ่อนคลาย ถึงแม้เธอจะเรียนมาจาก YouTube ได้ไม่นานเท่าไหร่แต่เธอก็มั่นใจในฝีมือของเธอว่าไม่แพ้มืออาชีพอย่างแน่นอน ขณะที่เธอกำลังนวดศีรษะให้สามีพลางคลึงขมับเบาๆภรรยาก็กระซิบข้างหูว่าเป็นไงคะสบายไหม ก่อนแต่งงานเคยมีใครนวดแบบนี้ให้คุณหรือเปล่า สามีได้ฟังก็ตอบอย่างซึ้งใจว่า ไม่มีหรอกก่อนแต่งงานผมไม่เคยปวดหัวเลย ในเช้าวันหนึ่งแม่เดินเข้าไปในห้องครัวแล้วถามกับลูกชายว่าในตู้เย็นเหลือนมเยอะไหมลูกลูกชายจึงตอบว่าเหลือเยอะสิครับพอดีพ่อกับผมชอบกินแม่ได้ฟังก็งงอ้าวถ้าชอบกินแล้วทำไมเหลือเยอะล่ะสักพักแม่ก็ถามอีกว่าแล้วซีเรียลในตู้ล่ะเหลือเยอะไหม ลูกชายเดินไปดูให้แล้วพูดว่าไม่ค่อยมีคนกินหรอกครับแม่ซีเรียลน่ะแต่ว่าใกล้หมดแล้วล่ะแม่ได้ฟังก็งงอีกรอบอะไรกันนั่นไม่ค่อยมีคนกินก็ต้องเหลือเยอะสิทำไมเหลือน้อยล่ะ ลูกชายได้ฟังก็ถอนหายใจก็อันไหนที่ชอบกินก็ซื้อมาตุนเยอะไงครับแม่ก็เลยเหลือเยอะอันไหนที่ไม่ชอบกินก็ซื้อมาน้อยก็เลยเหลือน้อยแม่งงอะไรเนี่ยขนาดประเทศที่ใช้ประชาธิปไตยแล้วเสียงข้างมากแพ้แม่ยังไม่งงเลย ณ จังหวัดนครราชสีมา คุณยายคนหนึ่งได้ข่าวว่าลูกชายที่กำลังทำงานอยู่ที่กรุงเทพไม่สบายต้องเข้าโรงพยาบาลก็รู้สึกเป็นห่วงอยากจะไปเยี่ยมจึงได้ไปไหว้ย่าโมอธิษฐานขอเงินย่าโมสัก500เป็นค่ารถเดินทางไปหาลูกนายดาบตำรวจท่านหนึ่งจัดการงานจราจรอยู่แถวนั้นพอดีได้ยินเข้าก็เกิดสงสารเลยควักกระเป๋ามอบเงินให้คุณยาย300 บาทยายหันไปทางย่าโมยกมือไหว้แล้วพูดว่า ขอบคุณย่าโมเจ้าค่ะแต่ทีหลังอย่าฝากตำรวจมานะเจ้าคะเนี่ยโดนมันอมไป200เลย วันว่างๆวันหนึ่งท่านโยมเกิดนึกขยันเดินตรวจดูนรกแล้วท่านก็พบว่าได้มีชายสองคนกำลังนั่งพูดคุยกันขำๆข้างกระทะทองแดง ท่านโยมเห็นก็ถึงกับงงเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นพวกเจ้าควรจะร้อนแล้วก็ทุกข์ทรมานสิไฉนถึงได้ชิวๆกันขนาดนี้เมื่อได้ฟังชายทั้งสองก็เลิกคุยกันก่อนที่ชายคนหนึ่งจะขึ้นไปยืนบนขอบกระทะแล้วพูดว่าอ๋อพวกเราเป็นคนไทยน่ะท่านโยมความร้อนเหมือนตกนรกแบบนี้ชินซะแล้วล่ะพูดจบเขาก็กระโดดลงไปว่ายท่าฟรีสไตล์ในกระทะทองแดงต่อในทันที คุณแม่ท่านหนึ่งชวนเพื่อนๆแก๊งแม่บ้านมาพบปะสังสรรค์เม้ามอยเรื่องสามีกันขณะนั่งคุยกันอย่างออกรสออกชาติพลางรับประทานอาหารไปด้วยอยู่ๆลูกชายตัวน้อยก็เดินมาแล้วถามว่าแม่ครับเนื้อจิ้งจกเนี่ยมันกินได้ไหมครับแม่ สิ้นเสียงเด็กชายป้าๆก็หันมามองกันหมดแม่อายมากจึงพูดว่าลูกจ๋าเวลาผู้ใหญ่ทานข้าวกันเนี่ยห้ามถามอะไรแบบนี้นะมันเสียมารยาทลูกชายได้ฟังก็วิ่งเล่นต่อในทันทีเมื่อทานกันจนเสร็จแม่ก็ชักเอะใจ จึงเอ่ยถามว่าแต่ลูกจะอยากรู้เรื่องแบบนั้นไปทำไมหรอลูกชายยิ้มแล้วพูดว่าก็จิ้งจกมันตกลงไปในหม้อแกงจืดทั้งสองตัวนี่ครับแต่ป้าๆก็ยังตักกินกันจนหมดไม่มีเหลือก็เลยลองถามดูสิ้นเสียงเด็กชายป้าๆทุกคนก็แย่งกันเข้าห้องน้ำล้วงคออ้วกกันจนหมด ชายหนุ่มคนหนึ่งวิ่งขึ้นไปบนโรงพักด้วยความร้อนรนเพื่อแจ้งความคุณตำรวจครับช่วยด้วยครับเมียผมหายตำรวจจึงเอ่ยถามใจเย็นๆนะครับคุณช่วยตอบคำถามผมก่อนเมียคุณสูงเท่าไหร่อ้วนหรือผอมแล้วไว้ผมสั้นหรือว่าผมยาวแล้วครั้งสุดท้ายที่เจอกันเธอใส่ชุดอะไรครับ ชายหนุ่มได้ฟังก็ยืนคิดอยู่สักครู่ก่อนที่จะตอบกลับไปว่า ที่ถามมาผมไม่ค่อยแน่ใจเลยจำไม่ค่อยได้เลยครับคุณตำรวจตำรวจได้ฟังจึงพูดว่าอ่ะไม่เป็นไรแล้วตอนที่เธอหายไปมีใครไปกับเธอบ้างหรือเปล่า ชายหนุ่มยิ้มแล้วพูดว่าเธอหายไปพร้อมกับหมาสูงประมาณ2 ฟุตครึ่งพันธุ์ไทยหลังอานขนเกลียนสีน้ำตาลปลายจมูกสีขาวมนมีปลอกคอสีทองแล้วก็กระดิ่งอันใหญ่2อันด้วยครับตำรวจได้ฟังก็ถอนหายใจก่อนที่จะพูดว่าถ้าจะจำแม่นขนาดนั้นงั้นคุณประกาศหาหมาเถอะครับเมียไว้ทีหลัง ชายก่อสร้าง3คนที่ทำงานบนตึกสูงกำลังจะกินข้าวกล่องขณะพักกลางวันกันชายคนแรกเปิดกล่องออกมาเจอข้าวกระเพราไก่ไข่ดาวก็บ่นให้เพื่อนฟังเมียฉันเนี่ยทำอยู่เมนูเดียวเบื่อจะตายอยู่แล้วคอยดูนะถ้าพรุ่งนี้เป็นกระเพราไก่อีกแล้วก็ฉันจะตบเมียโชว์ให้ดู ชายคนที่2เปิดดูบ้างก็เจอแฮมเบอร์เกอร์ก็บ่นด้วยเมียฉันก็เหมือนกันทำแต่แฮมเบอร์เกอร์มาให้ทุกวันเลยเบื่อจะตายอยู่แล้วถ้านายตบฉันตบด้วย ชายคนที่3ก็บอกว่าใช่ฉันก็กินแต่สลัดจนหน้าจะเป็นผักอยู่แล้วเนี่ย ถ้าพวกนายตบเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันตบด้วยและแล้ววันถัดมาทั้ง3คนก็ได้ข้าวกล่องแบบเดิมจากเมีย พวกเขาจึงหันมามองตากันปลิบๆก่อนจะทำการแลกข้าวกล่องกันกินท่ามกลางรอยฟกช้ำที่ใบหน้าที่เกิดอย่างปริศนากับชายก่อสร้างทั้ง3คน ขณะยืนรอคิวชายหนุ่ม2คนได้พูดคุยกันขณะที่กำลังคุยกันสนุกปากอยู่นั้นชายหนุ่มคนหนึ่งก็มองไปยังหัวแถวแล้วเกิดคำถามคาใจขึ้นมาจึงได้เอ่ยถามขึ้นว่านายว่ามันจริงไหมเพื่อนที่เขาว่ากันว่าคนเราถ้าไม่ฉลาดเนี่ยก็จะเหมือนมีเขาอยู่บนหัวชายหนุ่มอีกคนได้ฟังก็เอออตามน้ำนั่นสินะข้าก็สงสัยอยู่ทันใดนั้นยมทูตก็เดินมาตบหัวทั้งสองคนก่อนจะพูดว่าท่านโยมฝากมาอย่าคิดนะว่าท่านไม่ได้ยินเดี๋ยวก็ได้ไปนรกกันทั้งคู่หรอก ในเช้าวันหนึ่งหญิงสาวได้เดินเข้าไปในสำนักงานนักสืบคุณนักสืบคะฉันขอจ้างคุณ1อาทิตย์ต่อจากนี้ให้สะกดรอยตามแฟนของฉันดูว่าเขาไปไหนพบใครทำอะไรบ้างส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยเท่าไหร่เท่ากันฉันจะจ่ายให้หมดเลยเมื่อครบ1อาทิตย์นักสืบก็รีบมารายงาน ดูเหมือนสามีของคุณเขาทำแต่งานนะครับไม่ออกนอกลู่นอกทางเลยสักนิดแล้วพอกลับมาเนี่ยเขาก็รีบไปหาคุณเลยหญิงสาวได้ฟังก็ดีใจแต่เอ๊ะกลับมาจากไหนหรอเขาไปไหนมาคะนักสืบยิ้มแล้วพูดว่าอ๋อเขาไปยุโรปมาไปเซ็นสัญญาธุรกิจมานะครับอ๋อแล้วก็นี่นะครับค่าใช้จ่ายทั้งหมดเบ็ดเสร็จก็อยู่ที่ 300,000 ถ้วนช่วยจ่ายก่อนวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ ในวันอาทิตย์ชายหนุ่มได้ขับรถมาเที่ยวที่ห้างเขาวนรถอยู่นานสองนานแต่ก็ยังหาที่จอดไม่ได้เลยหลังจากวนรถอยู่สักพักก็เริ่มท้อทันใดนั้นก็มีรถคันหนึ่งที่ขับหาที่จอดเหมือนกับเขาอยู่ๆก็เข้าไปจอดในที่ที่มีป้ายเขียนว่าห้ามจอดประจวบเหมาะกับตอนนั้นรปภ.เดินมาพอดีชายหนุ่มจึงเปิดกระจกรถแล้วถามว่าน้องๆตรงนั้นจอดได้หรอรปภ.ยิ้มแล้วพูดว่าจอดไม่ได้ครับพี่ต้องหาที่จอดตรงอื่นนะครับชายหนุ่มได้ฟังก็งงอ้าวแล้วทำไมคนนั้นเขาจอดได้ล่ะรปภ.หนุ่มหันไปมองแล้วพูดว่าอ๋อไอ้คันนั้นมันไม่ได้ถามนะครับ ณห้องแลบแห่งหนึ่งผู้ช่วยนักวิทยาศาสตร์ก็ลุกขึ้นยืนด้วยความประหลาดใจทำเอาหัวหน้าทีมตื่นเต้นไปด้วยคุณค้นพบอะไรที่มันสำคัญเข้าแล้วใช่ไหมผู้ช่วยรีบตอบทันใด คืองี้ครับหัวหน้าผู้หญิงที่เกิดภาคใต้เนี่ยจะชื่อเอ๋ถ้าเกิดภาคเหนือจะชื่อเอถ้าเกิดภาคอีสานจะชื่อเก๋ หัวหน้าทีมได้ฟังก็ถึงกับอ้าปากค้างเดี๋ยวเดี๋ยวแน่ใจหรอว่าแต่มันเกี่ยวกับงานของเราตรงไหนเนี่ย ผู้ช่วยยิ้มแล้วพูดว่าอ๋อไม่เกี่ยวครับผมแค่รู้สึกแปลกใจก็เลยค้นหาข้อมูลเชิงสถิติดูก็เท่านั้นเพียงเท่านี้ผมก็รู้แหล่งกำเนิดและบ้านเกิดของผู้หญิงที่มีชื่อดังนี้โดยไม่ต้องถามเธอเลย หัวหน้าทีมได้ฟังก็กุมขมับเจริญละลูกทีมฉันขยันกับทุกเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องงาน ขณะกำลังกรอกเอกสารสัมภาษณ์งานชายหนุ่มคนหนึ่งก็เครียดมากให้ตายเถอะทำไมบริษัทถึงถามคำถามและลาบละล้วงแบบนี้กันนะ หญิงสาวที่มาสมัครงานที่นั่งข้างกันเห็นว่าชายหนุ่มทำสีหน้าไม่สู้ดีจึงได้เอ่ยถามคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นก่อนจะถามไปเขินไปว่า ผมไม่รู้จะกรอกแบบฟอร์มยังไงดีนะครับหญิงสาวได้ฟังก็งงเอ๊ะไหนดูสิคะเนมก็ให้เขียนชื่อลงไปค่ะเอจก็ให้เขียนอายุลงไปไงคะส่วนเซ็กเนี่ยก็ให้เขียนเพศลงไปอ้าวเอ๊ะแล้วทำไมช่องเซ็กคุณเขียนว่าไม่เคยล่ะคะ ชายหนุ่มได้ฟังก็อายมากรีบลุกขึ้นเดินหนีหญิงสาวจึงวิ่งตามมาแล้วพูดว่านี่เบอร์ฉันนะคะไว้ว่างๆไปกินข้าวกัน ในวันครบรอบแต่งงาน20ปีภรรยาก็เอ่ยถามที่รักคะปีนี้คุณจะให้ของขวัญอะไรฉันคะเนี่ยสามีได้ฟังจึงพูดว่าตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวยุโรปเป็นไงจ๊ะภรรยาได้ฟังก็ดีใจเป็นอย่างมากอุ๊ยตายแล้วทั้งๆที่ฉันบ่นคุณจู้จี้จุกจิกกับคุณมาตลอดทั้งปีแต่คุณกลับดีกับฉันขนาดนี้เลยหรอนี่เป็นของขวัญที่แพงที่สุดตั้งแต่คบกันมาเลยนะเนี่ยชักอยากรู้แล้วสิว่าในวันครบรอบแต่งงานปีหน้าฉันจะได้อะไรสามีได้ฟังก็ยิ้มเล็กน้อยก่อนจะตอบว่าอ๋อแน่นอนถึงตอนนั้นผมจะไปรับคุณกลับมาที่บ้านเอง บ่ายวันหนึ่งหัวหน้าเรียกพนักงานหนุ่มเข้าไปพบแล้วพูดว่าคุณช่วยประเมินหน่อยสิว่าโปรเจกต์ที่คุณกำลังทำจะเสร็จประมาณวันที่เท่าไหร่ พนักงานหนุ่มก็คิดในใจตอบเหลือๆหน่อยก็แล้วกันจะได้ทำงานแบบชิวๆว่าแล้วเขาก็พูดออกไปว่าใกล้เสร็จแล้วครับหัวหน้าจากการคาดการณ์แล้วอีก2 อาทิตย์ก็คงจะเสร็จหัวหน้าจึงพูดว่างั้นหรอแต่อาทิตย์หน้าต้องเอาเข้าที่ประชุมด้วยสิงั้นผมขอภายในวันศุกร์นี้ก็แล้วกันพนักงานหนุ่มได้ฟังก็ตกใจเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับงั้นผมขอตอบใหม่นะคืองานเหลืออีกเยอะมากๆเลยคิดว่าต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อย1 เดือนเลยครับถึงจะเสร็จ หัวหน้ายิ้มแล้วพูดว่างั้นหรอแต่อาทิตย์หน้าต้องเอาเข้าที่ประชุมด้วยสิงั้นผมขอภายในวันศุกร์นี้ก็แล้วกัน วันนี้เป็นวันเกิดของท่านผอ.ภรรยาจึงตั้งใจทำเซอร์ไพรส์โดยการพาผอ.ไปดูระบำโป๊ที่บาร์ เมื่อไปถึงคนเฝ้าประตูก็พูดว่าสวัสดีครับผอ.สบายดีไหมครับภรรยาถามในทันทีทำไมเขารู้จักคุณล่ะผอ.เหงื่อตกก่อนที่จะตอบไปว่าอ๋อเราปั่นจักรยานก๊วนเดียวกันนะคุณไม่มีอะไรหรอกเมื่อเดินเข้าไปข้างใน คนผสมเหล้าก็พูดว่าวันนี้เอาเหมือนเดิมไหมผอ.ภรรยาถามอีกทำไมเขารู้จักคุณล่ะผอ.เครียดมากก่อนจะตอบกลับไปว่าเราเคยเล่นโบลิ่งด้วยกันน่ะสักพักดาวโป๊ก็เดินมาที่โต๊ะแล้วพูดว่าผอ.คะวันนี้จะให้ขึ้นไปนั่งบนตักเหมือนเดิมไหมคะ ภรรยาได้ฟังก็โกรธมากพาผอ.กลับบ้านในทันทีเมื่อขึ้นแท็กซี่แท็กซี่ก็พูดว่าวันนี้โชคไม่ดีเลยนะเด็กหน้าโทรมเชียวไปโรงแรมเดิมใช่ไหมผอ.วันรุ่งขึ้นทุกคนไปงานศพผอ.ชายชราคนหนึ่งให้สัมภาษณ์ว่าแต่ก่อนผมสูบบุหรี่จัดมากกินเหล้าทุกวันเลยร่างกายก็เสื่อมโทรมแต่พอย่างเข้าอายุ70เท่านั้นแหละผมเนี่ยเลิกหมดเลยเหล้าก็ไม่กินบุหรี่ก็ไม่สูบทุกวันนี้สุขภาพดีขึ้นมากแข็งแรงอย่างกับเป็นคนละคนคิดว่าคงอยู่ได้อีกนานเลยผู้คนได้ฟังก็ต่างชื่นชมปรบมือให้กันเป็นแถวหลังให้สัมภาษณ์เสร็จชายชราก็เดินไปหาชายชราอีก2คนที่กำลังนั่งกงเหล้ากันอยู่ก่อนที่จะพูดว่าพ่อกับปู่ก็เอาอย่างผมบ้างนะครับจะได้สุขภาพแข็งแรงอายุยืนอยู่ไปนานๆ ผู้เป็นพ่อกระดกเหล้าก่อนจะหันไปตอบว่าเออข้าจะพยายาม เมื่อเห็นชายหนุ่มนั่งร้องไห้กระซิกกระซิกข้างหน้าต่างเพื่อนบ้านจึงได้เอ่ยถามพ่อหนุ่มเป็นอะไรน่ะร้องไห้ทำไม ไม่นานแฟนสาวก็เดินเข้ามาแล้วพูดว่าพ่อเธอที่รักตลอดระยะเวลาที่เราคบกันฉันให้เกียรติคุณแค่ไหนฉันไม่เคยพูดถึงแฟนเก่าของฉันให้คุณต้องแสลงใจเลยสักนิดเพื่อนบ้านที่แอบฟังก็งงจึงตะโกนถามอ้าวถ้าเขาไม่ได้น้อยใจที่หนูพูดถึงแฟนเก่าแล้วเขาร้องไห้ทำไมล่ะ แฟนสาวยิ้มแล้วพูดว่าอ๋อเขาน้อยใจที่หนูพูดถึงแฟนใหม่นะคะ หญิงชรา3คนนั่งปรับทุกข์กันหญิงชราคนแรกกล่าวว่าตอนนี้เป็นช่วงชีวิตที่แย่ที่สุดเลยคุณจะรู้สึกปวดฉี่อยู่ตลอดเวลาและส่วนมากก็ไม่ได้ปวดจริงด้วย หญิงชราอีกคนลุกขึ้นแล้วพูดว่าไม่หรอกฉันนี่อายุ70แล้วลำไส้ไม่ค่อยทำงานต้องกินยาระบายต้องนั่งในห้องน้ำนานเป็นชั่วโมงแถมบางทีก็ไม่มีอะไรออกมาด้วย หญิงชราอีกคนหนึ่งจึงลุกขึ้นแล้วพูดว่า เมื่อย่างเข้า80ปีฉันจะฉี่ทุก6โมงเช้าและอึทุก6โมงครึ่งของทุกวันด้วย หญิงชรา2คนแรกได้ฟังก็งง อ้าวแล้วมันไม่ดียังไงเหรอเธอตรงเวลาทุกวันแบบนี้ดีจะตาย หญิงชราคนที่3จึงพูดว่า ก็ฉันหลับยาวไม่ยอมตื่นจนถึง7โมงเช้าของทุกวันเลยยังไงล่ะ ชายหนุ่ม3คนกำลังนั่งคุยกันว่าเมียใครโง่ที่สุดชายหนุ่มคนแรกจึงพูดว่าเมียข้าเนี่ยโง่สุดไปซื้อผงซักฟอกเห็นข้างกล่องเขียนว่าเปิดที่นี่เดินไปถามคนขายเฉยเลยว่าเปิดที่บ้านได้ไหมชายหนุ่มคนที่2จึงพูดว่าไม่ไม่เมียข้าต่างหากที่โง่ที่สุดมันไปหาหมอพอตรวจเสร็จพยาบาลบอกให้ไปรับยาช่อง3มันนั่งแท็กซี่ไปตึกมาลีนนท์เฉยเลยชายหนุ่มคนที่3จึงพูดว่าเมียพวกเองน่ะยังไม่เท่าไหร่เมียข้าเนี่ยโง่สุดวันก่อนนะมันไปหาหมอเหมือนกันหมอบอกว่ามันท้องมันก็ดันเชื่อทั้งที่ข้าเนี่ยเป็นหมันมันจะท้องได้ยังไงโง่จริงๆเลยถูกหมอหลอกเอาตังค์เมื่อชายหนุ่มคนที่3เล่าจบเพื่อนๆที่นั่งฟังก็ได้แต่นั่งทำตาปลิบๆชายหนุ่มคนหนึ่งเจอเหตุการณ์ประหลาดทำให้เขาเครียดมากถึงมากที่สุดเพื่อนเห็นจึงเอ่ยถามมันเกิดอะไรขึ้นวะทำไมเครียดแบบนี้ชายหนุ่มจึงเล่าให้ฟังว่าฉันเจอผู้หญิงคนหนึ่งเป็นลมอยู่ข้างถนนด้วยความเป็นพลเมืองดีฉันเลยพาไปส่งที่โรงพยาบาลพอไปถึงโรงพยาบาลหมอก็บอกว่ายินดีด้วยผู้หญิงท้องอยู่คุณได้เป็นพ่อคนแล้วฉันก็รีบปฏิเสธไปว่าฉันไม่ใช่พ่อเด็กแต่พอหญิงสาวคนนั้นฟื้นขึ้นก็กลับบอกกับทุกคนว่าฉันนั่นแหละคือพ่อเด็กฉันก็เลยขอให้ไปตรวจ DNA ผลปรากฏว่าฉันเป็นหมันตั้งแต่เกิดผู้หญิงคนนั้นอายมากวิ่งหนีไปเลยเพื่อนได้ฟังก็ขำอ้าวถ้าแบบนั้นตอนแรกก็เครียดอยู่แหละแต่สุดท้ายก็คลี่คลายได้หมดแล้วนี่แล้วแกจะเครียดทำไมอีกวะชายหนุ่มทำหน้าบึ้งตึงแล้วพูดว่าก็ถ้าฉันเป็นหมันตั้งแต่กำเนิดแล้วลูกฉัน3คนที่อยู่ที่บ้านมันลูกใครวะ หลังจากตรวจสุขภาพเสร็จคุณหมอก็พูดกับชายหนุ่มว่าต่อไปต้องออกกำลังกายมากๆนะครับอย่าดื่มมากโดยเฉพาะเหล้าเบียร์และไวน์เนี่ยห้ามเลยนะครับ ให้ดื่มน้ำเปล่าแทนพยายามอย่าออกนอกบ้านถ้าไม่จำเป็นห้ามขับรถห้ามนั่งแท็กซี่ถ้าต้องไปจริงๆให้นั่งรถเมล์ แต่ถ้าให้ดีเนี่ยปั่นจักรยานหรือว่าเดินไปจะดีที่สุดครับแล้วก็อย่ากินข้าวนอกบ้านโดยเฉพาะอาหารทะเลเนี่ยงดได้ให้งดนะครับ ชายหนุ่มก็ได้แต่พยักหน้ารับก่อนที่จะเอ่ยถามกับหมอไปว่าแล้วตกลงผมเป็นอะไรครับหมอทำไมต้องลดและงดอาหารเยอะจัง หมอยิ้มเบาๆแล้วพูดว่าคุณเป็นผู้มีรายได้ต่ำครับขืนไม่งดแล้วก็เกรงว่าจะอยู่ไม่ถึงสิ้นเดือน ขณะที่สามีกำลังล้างจานภรรยาก็เดินมาแล้วพูดว่าคุณคะล้างจานให้สะอาดสะอาดหน่อยนะ ชายหนุ่มก็ยิ้มรับจ้าจะล้างให้สะอาดทุกซอกทุกมุมเลยไม่ต้องห่วงนะ ภรรยาได้ฟังจึงพูดว่าถูกต้องแล้วค่ะถึงแม้ด้านหลังของจานจะไม่ได้ใช้และไม่มีใครเห็น เวลาล้างเนี่ยก็ต้องล้างให้สะอาดทั้งหน้าและหลัง คนเราอะนะถ้าคิดจะเป็นคนดีก็ต้องเป็นคนดีทั้งต่อหน้าและลับหลังพูดจบภรรยาก็เดินจากไป สามีได้ฟังก็เริ่มเอะใจ รีบเอามือล้วงกระเป๋า แล้วจึงได้รู้ว่า มือถือหายไปแล้ว หลังจากนั้นน้ำตาก็ไหลออกมาแทนน้ำก๊อก แปลว่าที่แอบนินทาเมียให้เพื่อนฟังในไลน์เธอก็คงอ่านแล้วสินะ แล้วตั้งแต่นั้นสามีก็ค่อยๆพิถีพิถันล้างจานให้นานที่สุด เพราะการก้าวเดินออกจากครัวเท่ากับความตาย คุณแม่วัยสาวคนหนึ่งอุ้มลูกน้อยขึ้นรถไฟเพื่อไปทำธุระ แต่เนื่องด้วยความเป็นเด็กเมื่ออยู่บนรถไฟนานๆก็เบื่อก็งอแง เมื่อลูกงอแงคุณแม่วัยสาวก็ไม่รู้จะทำยังไง หันหน้าเข้ากำแพงแล้วพยายามจะป้อนนมจากเต้าแต่ลูกก็งอแงเหมือนจะไม่ยอมกินคุณแม่วัยสาวจึงแกล้งขู่ไปว่ากินนมเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ยอมกินแม่จะให้ลุงที่นั่งข้างๆกินนมแทนแล้วนะแต่ถึงจะพูดไปอย่างนั้นลูกก็ไม่ยอมกินนมอยู่ดีคุณแม่วัยสาวจึงพูดซ้ำๆอยู่อย่างนั้น 2-3 รอบจนคุณลุงที่นั่งข้างๆทนไม่ไหว เลยพูดขึ้นว่าไอ้หนูจะเอายังไงก็เอาสักทางจริงๆลุงต้องลงตั้งแต่2สถานีแล้วนะ หญิงสาวคนหนึ่งตามแม่มาทำบุญที่วัดพลางถอนหายใจหลวงพี่เห็นจึงได้เอ่ยถามโยมเป็นอะไรหรือทำไมถอนหายใจไม่หยุดหญิงสาวจึงพูดว่าก็นี่วันวาเลนไทน์แล้วนี่คะฉันยังโสดอยู่เลยโอ้ยเมื่อไหร่จะมีผู้ชายดีๆเข้ามาบ้างนะหลวงพี่ได้ฟังก็ขำวาเลนไทน์ก็แค่วันวันหนึ่งแหละโยมมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นหรอกหลักฐานก็คือมันไม่ใช่วันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วยซ้ำทุกคนยังคงต้องใช้ชีวิตกันต่อไปตามปกติ หญิงสาวจึงพูดว่าไม่ปกติค่ะหลวงพี่มีแต่คนมอบดอกไม้และช็อกโกแลตให้กันแปะสติกเกอร์รูปหัวใจที่เสื้อกันหลังเลิกงานก็มีคนไปดินเนอร์กันคนโสดอย่างหนูเนี่ยได้แต่นอนแห้งตายอยู่ที่บ้าน หลวงพี่ได้ฟังก็ขำโถโยมจำไว้เถอะความโสดไม่เคยทำให้ใครตายหรอกโยมถ้าโสดแล้วตายพระก็คงมรณภาพกันหมดแล้วล่ะ คุณนายท่านหนึ่งดึงหูสามีพาเข้าไปในกระโจมของหมอดูชื่อดัง เมื่อเข้าไปแล้วก็นั่งลงแล้วควักกระเป๋าบริจาคไป 10,000 พ่อหมอเห็นเช่นนั้นก็ตกใจรีบเอ่ยถามเอาล่ะคุณนายท่านนี้น่าจะมาดูหมอครั้งแรกงั้นข้าจะดูให้อย่างสุดความสามารถเลยอยากรู้อนาคตเรื่องอะไรก็ถามมาได้เลยนะหรืออยากจะให้ดูอนาคตของคุณผู้ชายท่านนี้ก็ได้เหมือนกันคุณนายยิ้มแล้วพูดว่าอนาคตไม่ต้องค่ะพ่อหมอฉันอยากรู้อดีตของสามีมากกว่าอยากรู้ว่าอาทิตย์ก่อนสามีฉันไม่กลับบ้านเขาไปไหนไปทำอะไรและไปกับใครส่วนเรื่องอนาคตเนี่ยเดี๋ยวฉันจะกำหนดให้มันเองค่ะหลังจากที่พ่อหมอดูเสร็จแล้ว สาววัยเกษียณคนหนึ่งจัดงานเลี้ยงน้ำชา นัดพบปะเพื่อนเก่ามาพูดคุยกัน เมื่อเจอกันสาววัยเกษียณจึงได้แอบกระซิบถามเพื่อนสนิทว่า ขอถามเธอหน่อยสิ ทุกวันนี้เธอมีเซ็กกับสามีบ่อยไหม เพื่อนได้ฟังก็หัวเราะเบาๆ ก่อนที่จะตอบว่า เกือบทุกวันเลยล่ะเธอ เมื่อสาววัยเกษียณได้ฟังก็ตกใจเป็นอย่างมาก โห ทำได้ไงอ่ะ อายุขนาดนี้แล้ว เพื่อนยิ้มอายๆแล้วพูดว่า วันจันทร์ก็เกือบ วันอังคารก็เกือบ วันพุธก็เกือบ พฤหัสก็เกือบ วันศุกร์ก็ยังจะเกือบ เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็เกือบเหมือนกัน เข้าใจหรือยัง เกือบทุกวันแหละเธอ เมื่อสาววัยเกษียณได้ฟังก็น้ำตาไหล พลางพูดว่า อ๋อ หัวอกเดียวกัน ซามูไรคนหนึ่งได้เดินมาเจอแม่น้ำขนาดใหญ่ที่ไหลเชี่ยวกราด เขาไม่รู้เลยว่าจะสามารถข้ามแม่น้ำแห่งนี้ไปได้อย่างไร ทันใดนั้นเขาก็สังเกตเห็นซามูไรอีกคนหนึ่งยืนอยู่อีกฝั่งของแม่น้ำจึงได้ตะโกนถาม ท่านซามูไร ท่านช่วยบอกข้าหน่อยได้หรือไม่ ข้าจะข้ามแม่น้ำแห่งนี้ไปอีกด้านหนึ่งได้อย่างไร ซามูไรอีกคนหนึ่งได้ฟังก็ตะโกนกลับมาว่า ท่านซามูไร ตอนนี้ท่านก็อยู่ด้านหนึ่งของแม่น้ำแล้วยังไงเล่า ซามูไรได้ฟังก็งงเป็นไก่ตาแตก อะไรของท่านเนี่ย คือข้าต้องการจะข้ามแม่น้ำไปอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำ ซามูไรอีกด้านหนึ่งจึงตะโกนกลับมาว่า ข้าเข้าใจ แต่ตอนนี้ท่านก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำแล้วยังไงเล่า นักศึกษาฝึกงานคนหนึ่งมีโอกาสเข้าร่วมการประชุมของบริษัทที่เธอฝึกงาน โดยเธอมีหน้าที่ในการสรุปใจความสำคัญของการประชุม แต่แล้วเมื่อเริ่มการประชุม หัวหน้าก็พูดขึ้นว่า เอาล่ะ โปรเจกต์นั้นที่ผมสั่งให้ทำในตอนนั้นไปถึงไหนกันแล้ว พนักงานคนหนึ่งจึงพูดว่า ตอนนี้โปรเจกต์นั้นต้องหยุดชั่วคราวค่ะท่าน เพราะว่าพี่คนนั้นนะคะเขาลาคลอด หัวหน้าได้ฟังจึงพูดว่า อย่างนี้นี่เอง เพราะคนคนนั้นเขาทำเรื่องนี้อยู่ แล้วเรื่องนี้ก็เกี่ยวกับเคสนู้นด้วย เอาล่ะทุกคน ในกรณีนี้มันก็มีผลกับเรื่องโน้นเต็มๆ ดังนั้นผมว่าว่างๆเราต้องหารือกันอีกทีนะ แต่คงต้องรอให้คนคนนั้นกลับมาก่อนค่อยว่ากันใหม่ ส่วนพวกคุณก็ทำอันนั้นไปก่อนก็แล้วกัน หลังการประชุมจบลงนักศึกษาฝึกงานก็ทำเรื่องย้ายบริษัทในทันที